สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกแม่มื้อนึงครับ ได้มาเลาะเบิ่งผึ้ง ปรากฏว่า โชคบ่ดีครับ หนอนเจาะ ผึ้งหนี นี่ครับ หลังจากบ่ได้มาเบิ่งโดน ตั้งว่าหลายมื้อ เป็นเดือนพุ้นแล้วครับ บ่ได้มาเบิ่ง มาเบิ่งมื้อนี้ หนีไปหลายแล้ว ยังอยู่หน่อยตัว หนีไปเบิดแล้ว ยังอยู่แม่อยู่หน่อยตัวนะครับ เห็นบ่ครับ หนอนไต่อยู่ข้างล่าง หนอนที่นี่แหละครับ หนอนที่เป็นศัตรูผึ้ง คันหนอนเข้าอยู่บ่ได้ครับ จำเป็นเขาต้องได้หนีนะครับ หนอน ผึ้งฮังนี่มันเอาสองรอบสามรอบแล้วครับ 3 ปีแล้วเนี่ย ที่มาอยู่นี่ ปีนี้ถึงหนอนลง ก็จำเป็นแล้วครับ หนีไปแล้ว เขาก็สิอวยขึ้นมาใหม่ดอก นั่น ทั้งข้างหนอนเจาะ มึงอยู่ที่ฝา นี่ ไต่ลูกงอกงักขึ้นนี่ กินในป่าบักพร้าวครับ เนี่ยครับ บัดนี้ก็สิได้ทำความสะอาด เอาหนอนออก แต่บ่ได้ไฟมามื้อนี้ บ่ได้ไฟมาลน ก็สิทำความสะอาดซะก่อน ให้เขามีหม่องมาอยู่ใหม่ ทำความสะอาด เอาค้อนออก เอาค้อนที่ไม่ออกไปทำความสะอาด นะครับ ที่ทำความสะอาดบัดนี้ นี่ครับ หลังจากกล่องนั้น มาเบิ่งกล่องนี้ ก็ซุมเดียวกันแล้วครับ รุ่นเดียวกัน แต่ว่าก็ยังคือเก่าอยู่นี่ ยังบ่ทันหนี มาเบิ่งกล่องนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกล่องนี้อีกไหม กล่องนี้แต่ก่อนบ่ทันได้เข้า ปรากฏว่ามาเข้าอยู่กล่องนี้ครับ นั่นเป็นผึ้ง แต่ก่อนฮังนี้บ่มีผึ้ง บัดนี้เขาได้มาเข้าอยู่กล่องนี้ ขนาดที่มาจากหั่น นี่แหละครับ ที่มีกล่องผึ้งไว้หลายๆ กล่อง ที่เขาหนีจากกล่องหนึ่ง เขาก็สามารถเรียกกล่องใกล้ๆ อีกไหม เดี๋ยวไปเบิ่งก่องข้างๆ กันอีกไหม เรียกก่องใกล้ๆ เฮาก็บ่เสียหายปานใด เพราะว่าหนีจากหั่นมาอยู่นี่ นี่ก่องนี้ก็ยังคือเก่า เพราะว่าเป็นของเฮา เป็นของเจ้าของ อยู่ใกล้ๆ กันหลายๆ ก่อง มันก็มีหม่องเรียก ครับ มาเบิ่งก่องนี้อีกไหม นี่นะสวนมะพร้าวครับเนี่ย สวนมะพร้าวของเขาเจ้า ก่องนี้ยังบ่มีผึ้ง เพราะว่าหน้านี้มันบ่แม่นหน้าผึ้งแยกฮัง มันเป็นหน้าผึ้งที่มาเข้า มันเป็นผึ้งอันนั้น ผึ้งหนีจาก ถูกรบกวนจากหม่องหนึ่ง ย้ายมาหม่องหนึ่งซื่อๆ มันบ่แม่นผึ้งแยกรัง นี่ครับ นี่ก็อีกก่องหนึ่ง ยังบ่มีผึ้ง เฮ็ดไว้ใกล้ๆ กัน ในแปลงเดียวกัน เดี๋ยวอยู่พุ้นอีกแม่ก่องหนึ่ง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง นี่ครับ ก่องนี้ก็ยังมีดอกบินเข้าตามปกติ นี่แหละครับ ข้อดีของมันมีก่องหลายก่อง ถ้าเขาหนีจากก่องหนึ่ง มันก็สิมาเข้าก่องหนึ่ง ก็แสดงว่าเฮายังมีหม่องติดต่ออยู่ ติดต่อ ถ้าหนีจากก่องนั้นก็มาเข้าก่องนี้ เขาก็ต้องเรียกก่องใกล้ๆ ก่อนล่ะครับ คันถ้าอาหารดี มันเป็นสวนมะพร้าว สวนมะพร้าวเขาเจ้า เอาฝากเขาเจ้าไว้ ก็หมากดกพอสมควรครับ มะพร้าวแปลงนี้ก็ได้ เพราะว่ามีผึ้ง ผึ้งผสมเกสร เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ซะก่อน มาเบิ่งผึ้งเสียเส้น ออกก่องหนึ่งก็มาเข้าก่องหนึ่งก็ได้คือเก่าแล้ววะ ก็ไคแน่อยู่ ถ้าอยากกินน้ำผึ้งนะครับเด้อ ยังเหลืออยู่คือเก่าครับ น้ำผึ้งเก็บตั้งแต่เดือน 5 โทรสั่งได้ครับ 098 153 3020 ครับ สำหรับน้ำผึ้ง สวัสดีครับ